นั่นหม้อมันจอดนานต้อง
ใครหากระบะตอนเดียวติดคอกเรียบร้อยโตโยต้าวีโก้แชมป์
เออเขาก็หาตอนเดียวนี่แหละ
ราคาแสนกว่าบาท ดูดิโอ้ สตาร์ทติดเติ้ลเลยไป
เดิมเดิม
เดิมๆเลยเปิดโชว์เครื่องหน่อยโชว์โชว์เครื่องหน่อยปะ
เดิม รถผู้หญิงเขาเนี่ยไม่ได้ใช้
นอรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี
เออ
ขาขายนะครับ
หน้าตาเดิมๆหมดมีน้ำเติมอยู่หมด
โอ้ ยเดิมๆเลย
เรียบร้อย
เอกสารภาษีครบเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย นะครับเอกสารภาษีเราครบนะครับ พร้อมยังไงก็
เออ
นะครับ
เดี๋ยว ดู
ระบบดี
รถดีสวยรถเขาไม่ได้บรรทุกกันนี่มันไม่ได้เสริมแหนบื
ดูห้องโดยสารนะ อ ม
ผู้หญิงเขา
เป็นระบบแมนนวลไม่ใช่ไฟฟ้า ล้อกระทะ แหนบยังไม่ได้เสริมป่ะ
ไม่ไม่เสริมก็ไม่ได้ไปทุกอะไร
โอ้ไม่ได้บรรทุกหนัก
เออรถผู้หญิงเขาเจอผู้หญิง
รถผู้หญิงนะครับ
อืม
ทะเบียนเพชรบูรณ์
เดิมไม่ได้ไป
สีบางๆ
สีบางๆไม่มีบุกมีอะไร
โอ้ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เราสิบเจ็ด
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับผม
กระบะวีโก้แชมป์เครื่องสามพันนะครับวีโก้วีโก้ ตัวเจนะครับ อ่าแรมแรมสนใจยังไงก็โทรสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับเดี๋ยว เบอร์โทรใต้คลิปแรมแรมแอร์เย็น
แอร์เย็น
ไม่ต้องห่วงนะครับ
แน่เรียบร้อยหมด
อ่ามาดูสายนิสสันบ้างนิสสันตัวนี้แบตจอดไว้นานแบตจะอ่อนไม่ได้สตาร์ทนะครับเดี๋ยวเปิดดูเครื่องเปิดดูเครื่องเปลี่ยนให้ได้
เออไม่ไม่เป็นไรเปลี่ยนเปลี่ยนให้ได้ เปลี่ยนให้ได้มันไม่ยาก้
โอ ตัวนี้หลักหมื่นนะครับ
อืม
หมื่นหลักหมื่น
ออกพรรษานี่จะขายได้อยู่
อืม
มันผูกข้าวผูก
เออ
อ้อยผูกปาล์มเยอะเห็น
เดี๋ยวรอออกพรรษานี้ก็จำหน่ายแล้วนะ
เออออกพรรษานี่ก็ได้ขาย
นะครับมาตอนเดียวนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดง
ฝาแดง ปีสามแปดสามเก้าเอง
เอ อ อยากมืดหน่อยนะวันนี้อยากมืดหน่อย
เออมันมืดมันมืดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะไม่มีชนมีอะไรไม่ชมไม่ไอไม่มีไม่มี
เออ ตัวนี้ไม่มีชนไม่มีอะไรนะครับ วันนี้เดินทางมาค่ำหน่อย
เดี๋ยวจะเออจะซื้อ
ตัวนี้อ่านิสสันเปิดไว้ที่ราคาเท่าไหร่ครับป๋า
ไหน
จ้ะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดหมื่นห้า
เออ
เอกสารภาษีครบหมดเนาะ
ภาษีขาด
ภาษีขาดแค่นั้น
เออเพราะว่าเอกสารมีพุทธองค์โอนมีเรียบร้อย
อ่า เอกชุดองค์ชุดโอนมีหมดแต่เอกสารขาดเกินไหมนะ
อืม ที่นี่ขาดเกินเนี่ย
เอ่อตัวนี้ขาดเกิน
เออขาดเกินต้องทำเล่มใหม่
เอ่อ ทำเล่มให้ใหม่
เออ เดี๋ยวคุยกันได้ราคา
อ่าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ
อ่า
ส่วนตัวนี้โตโยต้าไทเกอร์ตอนเดียวอีก
มันเป็นสองพันห้านะไม่ใช่เครื่อง
เครื่องยนต์สองพันห้าดี
เออ
โฟร์ ดี ไหมนะ
ดีพอดีไม่ใช่สามพัน
โอ้
สวย ไม่ใช่เครื่องสามพัน
ไม่ใช่เครื่อง สามพัน
เออเครื่องสองพันห้า
เครื่อง สองพันห้า นะครับ
อ่า
อืมตัวนี้สตาร์ทติดไหมนะ ซึมไหมหรือว่าจอดนานเหมือนกัน
ไม่ไม่ติดอีกแล้วว่ะ
เออเพราะว่าจอดนานเพราะว่าเอามาจอดอืม
อ๋อ มันจอดนานนะไม่ไม่มีก็ไม่ติดนะ มันต้อง
อืม ไม่ค่อยได้ย้ายไม่ค่อยได้ไม่มีเวลามาอย่างนั้น
ใช่
นะครับคิดว่าจะออกพรรษาแล้วค่อยจะมาเก็บงานแล้วก็
เออ
เปิดแต่ตอนนี้บุกถึงโกดังเลยวันนี้นะครับ โตโยต้าไทเกอร์ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้า
อ่าลองไว้
กระบะกระบะโตโยต้า ดี โฟร์ ดี ไทเกอร์นะครับ อ่าสนใจยังไงก็โทรสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับป๋าเอียงกันเลยผมลืมซื้อแล้ว
ป๋าจุกก็ได้
ป๋าจุกนะผมลงไปคลิปแรกป๋าจุกนะครับนิสสันตัวนั้น
ครับเออ อืม
นะครับป๋าจุกนะครับ ตามสภาพ
ถ่ายไปดูข้างล่างตรงคันสีดีหมด
ครับสีอะไรดีหมดแต่สีมันอาจจะล้าวตามอายุการใช้งาน
กดไปก็ดู เออเออ
อ่า
อันนี้ไม่เป็นไรถ้าชอบทำสีให้ใหม่ก็ได้
ตัวนี้ค่อยเก็บได้ นะครับอยากเพิ่มสีก็ค่อยว่ากัน
เออหมื่นกว่าบาท
ตัวนี้หมื่นกว่าบาททำสี
ลูกน้องมีสามวันเสร็จ
สามวันเสร็จเลย
เออ
มีทีมงาน
เก็บให้รายละเอียดให้ได้
เก็บรายละเอียดก็ค่อยเพิ่มราคาเนาะ
ใช่ไว้เพิ่มราคาว่ากันซะก่อน
อ่า แต่ตัวนี้เราเปิดราคาแบบตามสภาพไปก่อน
ใช่ตามสภาพมัน
แล้วก็แต่นิสสันนี่สีเก็บแล้วว่าเนี่ย
อันนั้นทำแล้วอ่ะสีอ่ะ
อ๋อทำแล้ว
ไว้
เดี๋ยวแต่ไทเกอร์ทำสีเข้าไปก็จะแกมแรมเลย อ้าวสนใจยังไงก็โทรสอบถามที่ตั้งของเราอยู่ที่บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านบ้านคอ
บ้านคอ บ้านคออำเภอบ้านผือ
เออ
จังหวัดอุดรธานีนะครับอ่าติดต่อที่ป๋าจุกนะครับตอนนี้อยู่ในโกดังเรามามืดหน่อยนะครับ มามืดหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้แสนเจ็ด ตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าตัวนั้นก็เจ็ดหมื่นห้า อ้าวสนใจยังไงก็โทรสอบถามได้เลยชอบเก่าชอบใหม่ราคาต่ำราคาแสน มีหมดนะครับอ่าวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สนใจยังไงโทรสอบถามป๋าจุกได้เลยนะครับขอบคุณครับ